สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรงอะไรก็ไม่รู้เลย ลูกค้าชื่อคนไหนครับเนี่ย
ติ๊กค่ะ
คุณติ๊กมาจากไหน
สมุทรปราการค่ะ
เมื่อวานช่างใหญ่ก็ไปอิมพีเรียลสำโรงสมุทรปราการมา
ตามมาเนี่ย ตามมาจากอิมพีเรียนน่ะ
ตามมานะ ดู YouTube มานานยัง
ก็ดูเรื่อยๆนะ เป็นปีๆแล้ว
สนุกไหม
ดี <laughs> คนมีแต่รุ่นรุ่นเรา
รุ่นเราใช่ไหม ถึงเวลาที่จะให้คนอื่นเขาดูแล้วใช่ไหม
<laughs> รุ่นเรา
แอบดูคนอื่นมานานแล้ว
มีแต่รุ่นเรา
<laughs> รุ่นเรา เดี๋ยววันนี้ช่างใหญ่จะตัดแบบ สองทรงในศีรษะเดียวนะ ลูกค้าศีรษะแบนเนี่ย ผมรีบแบนด้วยเนี่ย มันมีความอยากโศกที่ปลายนี่นะ เดี๋ยวช่างใหญ่ก็จะยกทุยกลางให้ ด้านข้างเดี๋ยวจะตัดให้มันสั้นขึ้นมาหน่อย แล้วก็ด้านขวาให้มันเทหน้ามันชื่อบ๊อบรีมิกนะ เดี๋ยวช่างใหญ่จะแบ่งผมนะครับซ้ายขวา ผมจะยกทุย ให้มากที่สุดแล้วกัน ให้ไกลไปถึงนู่นนะ ถนนเทพรักษ์เลยเทพรักษ์เนี่ย ปู่เจ้าสมิงพรายเลยดีไหม
ใช่
ยกขึ้นเลย ยกชั้นที่หนึ่งขึ้นได้หมดเลยเนี่ย ตัด ลากเลย ชั้นที่สองขึ้นมาเลย สี่ห้าองศา ชั้นที่สามสี่ห้าองศา สามชั้นก็หมดแล้วหัวนี้ <laughs> ผม
ผมมีน้อง
อืมมันเหมือนจะเยอะมันไม่เยอะ ด้านข้างก็ยกขึ้นมาเลย โน้มมาด้านหน้าแล้วตัด ยกขึ้น สี่ห้าองศาโน้มมาข้างหน้า ยกขึ้น สี่ห้าองศาโน้มมาข้างหน้า ด้านข้าง แบ่งผมชั้นที่หนึ่งโน้มมาข้างหลัง โรลลิ่งคัทไปเลย แล้วตัดทิ้ง โชะ ชั้นที่สอง โรลลิ่งคัท สี่ห้าองศา แล้วก็ตัดให้มันเทหน้านิดนึง ด้านข้างนี้ก็สไลด์ออกหน่อย คิ้วก็แหลมแหลมนะคิ้วนะ ประมาณนี้ลูกค้า
น่ะ
น่าจะได้สดใสนะ
เอาออกมาเดี๋ยวมันพองอ่ะ
มันจะเหลือแต่หน้า
มันอ้วนไง
<laughs>
เอาผมออกเยอะเดี๋ยวเหลือแต่หน้า
ครับด้านล่างก็ตัด ตัดแค่นี้ก็พอ ด้านข้างขวายกขึ้นหลัง ตัด ยกขึ้นตัดไปนิดนึง ลาก แล้วก็ตัด มาดูข้างขวา จะให้ยาวเหลื่อมล้ำกันประมาณสัก นิ้วหนึ่ง นี่ โอเคแต่เรา ลูกค้าไม่รู้เลยว่าจะโอเคกับเราเปล่า <laughs> โน้มมาด้านหลังตัด โน้มมา พยายามให้มันเชื่อมกันอะ ถึงมันจะอยู่คนละส่วนก็ต้องให้มันใกล้เคียงกัน ให้มันต่อเนื่องกันหรือว่าคอนเน็กกัน อย่าให้มันขาดช่วงเยอะ เดี๋ยวมันจะเป็นอย่างอื่น ด้านข้าง อีกโน้มมาเลยยก สี่สิบห้าองศา rolling cut บางส่วนก็ตัดตรงช่วย rolling cut ไป หวีโน้มมาข้างหลัง หวีเสยมา หวีเสยมา ยกขึ้นแล้วตัด หนึ่งตัดให้ได้ทุยสองให้มันเปลี่ยนสามอย่าหน้าอ้วน สี่ ตัดยังก็ได้อย่าเดือ <laughs> โจทย์ เนี่ยข้างๆก็จะประมาณนี้นะครับ เหลื่อมล้ำกันเหลื่อมล้ำประมาณนิ้วหนึ่งอ่ะ ให้มันดูเท่ๆหน่อยวัยรุ่นหน่อย ว่าเดินกับวัยรุ่น วัยรุ่นจะยืนหลับอยู่แล้วเนี่ยวัยรุ่นเนี่ย ยังไง
วัยรุ่นอิ่ม อิ่มง่วง
อิ่มไหม กินกี่จานเมื่อกี้
สองคนสามชาติ
แบ่งกันคนละครึ่งแล้วไหมหรือว่าไง
คนละครึ่งกินด้วยกัน
ออกกำลังกายด้วยนะ ช่างใหญ่ไม่ได้ออกกำลังกายมาสามวันแล้วเดี๋ยวจะกลับไปออกอะไร เริ่มอืดๆแล้ว มันไม่กระฉับกระเฉง ข้างหน้าก็สไลด์ใหม่ ตรงไม่แสงดูดิ
ตรงค่ะตรง
เยอะไปไหม
ไม่เยอะ
อย่างนี้แหละ เดี๋ยวสไลด์ข้างหน้าใหม่ สไลด์เฉียงเฉียงมา เฉียงเฉียงเป๊ะๆหน่อย ประมาณสไลด์ประมาณปลายจมูกอะ ให้มันได้ทรงใหม่ให้มันได้ จุด สไลด์ใหม่ ถ้าผมบางสองชั้นก็พอ บีลงมาเลย บีลงมา มันก็ตัดโทะโทะ แล้วก็ตัด หวีลงมาแล้วก็ตัด หวีลงมาแล้วตัด ถอยๆเอาไว้หนาๆอย่างนี้เลย ยกขึ้นมา center ตัดไปปลายนิดเดียว ความยาวเหลืออยู่เจ็ดนิ้วนะ เช็คให้มันเชื่อมกันเฉยๆไม่มีอะไร ยก แค่นี้ก็เป็นทรงแล้วเนี่ย ที่ด้วย ตัดผมย้อนทิ้ง ขนอ่อน ตัดทิ้ง มีปัตเตอร์อยู่ แปะฟิวอะใช่ไหม
ไม่ใช่ไอ้มันเป็นซีสไงไป
อ๋อซื้อเหรอ
ผ่าออก
อืม คือทรงนี้อย่าเรียบนะอย่าไดตรง ไดวอลลุ่มไดให้มันพองไว้ ให้มันดูดูด้านหนาขึ้นนะ ท้ายทอยเนี่ยมันหนาไป สไลด์ออก
มันมีหนาด้วยเหรอ มันมีผม
คือทรงทรงมัน ทรงมันบางบางจุดมันกระด้างไงหมายถึงว่าตัดทรง ตัดขึ้นทรงแล้วเนี่ยมันกระด้างตรงไหนก็สไลด์ให้มันผิวไง ให้มันซอฟต์ให้มันนุ่ม ให้มันละมุนกลมกล่อมเหมือนกาแฟ หวานมากก็ไม่ดี ขมมากก็ไม่ดีกินไม่ได้ มันเกินไปก็ไม่อร่อย ก็เลยต้องให้มันกลมกล่อมทรงผมก็เหมือนกัน ให้มันออกมากลมกล่อม สไลด์ สไลด์ลงมา พยายามตัดให้มันเลย ไม่ใดแล้วสวยอ่ะอยู่ทรงไปเลย สามเดือน พอเดือนที่สี่ก็ ยาวไปแล้ว ทรงหาย ทุยก็พลอยหายไปด้วย ดูข้างหลังเลย เห็นความทุยไหมเนี่ยอันนี้คือเป่าแห้งนะ นี่กรอบทรงด้านข้างซ้าย ด้านขวามันก็จะยาวอ่ะเหลื่อมล้ำกันนิ้วหนึ่ง สังเกตว่าฝั่งซ้ายมันจะเว้าเยอะใช่ไหม เว้าเยอะ แต่ก็เท่ๆนะ นี่คือนี่คือความทุย สวยไหม เหมือนเหมือนวัยรุ่นนะ วัยรุ่นเหลือน้อย
วัยรุ่นวัยรุ่นสุดท้าย
วัยรุ่นสุดท้าย ถอยๆตรงนี้ stroke cut เบาๆ stroke cut นิดนึงเบาๆ แล้วแต่ทรงแล้วจะจินตนาการนะ ไม่แน่ไม่นอนนะมันอยู่ที่กะโหลกศีรษะลูกค้า เนื้อผมนะครับแล้วก็ ความหนาแน่นของเส้นผมด้วย นะการออกแบบดีไซน์ก็ต้องดูหลายๆอย่างรวมๆกัน แต่ช่างใหญ่ตัดทุกวันอยู่แล้วมันก็เลยจะคิดออกง่ายว่า ลูกค้าคนนี้ควรจะตัดทรงอะไรดีแล้วก็ลูกค้าสั่งมันเป็นไปได้ไหม ตรงนี้มันหนาเกินไปเนี่ย หนาเกินนะ แล้วก็สไลด์นิดนึงนิดนึง สิบเปอร์เซ็นต์ stroke cut เบาๆ stroke cut เบาๆ stroke cut เบาๆ stroke cut แค่นี้ก็สวยแล้ว ไม่ต้องใดก็สวย แต่ได้ดีกว่ามันถึงจะสวย
ไอ้ง่วงเต็มที่แล้วจะขับรถกลับได้แล้วว่ะ ผ่านมาล่อ
เอาหันมาล่ออีก ไดงัดโคนขึ้น ไดยกโคน ยกโคนขึ้น ไดดึงมาข้างๆธรรมดาธรรมดาเลย ข้างหน้าก็เฉยๆเป่าๆไป เฉยๆเป่าๆไปแค่นี้ก็เข้าทรงแล้ว ไม่ต้องไปไดอะไรมากมาย เสร็จแล้วก็มาตรวจสอบอีก ตรวจสอบซ้ำนะ ตรวจสอบแล้วตรวจสอบอีก เขาเรียกว่าเช็คภาษาช่างเรียกว่าเช็คเช็คเช็ค เช็ค แปลว่าตรวจสอบ ตรงไหนถ้ามัน หนากระด้างไปแล้วก็ point cutting ก็ได้เนี่ย ยกขึ้นมา point ได้เลย นะยกขึ้นมา point ยกขึ้นมา point สโตรคัทเบาๆ ดึงมาซ้ายวัดซ้ายขวาแน่นอนว่า มันไม่เท่ากันอยู่แล้ว เหลื่อมล้ำกันนิดหน่อย ผมใส่แว็กติดสเปรย์ได้ไหม
ไม่ต้องใส่ไม่ต้อง
ใส่แว็กนิดนึง
ใส่หน่อย
หรือชอบแห้งๆ
ใส่หน่อยเดียว คิด
เอาสรุปเอายังไง
ไม่ต้องใส่ก็ได้ ไม่ต้องใส่ขี้เกียจสระ
พี่เกียรติสะ
แว็กไม่ต้องใส่หรอก
แว็กจัดทรง
ใช่ไม่ต้องใส่หรอก ขี้เกียจสระ
แม่ตกลงเอาอย่างกันแน่
ไม่ต้องใส่อะไรเลยไม่ต้อง
ใส่ไม่ใส่ เอาดูดูรูปทรง
โอเค
พอใดไปแล้วเป็นไง
สวยสวย
อ่า
สวย
สวยนะเอาคนคนเนี่ยถามคนนี้หน่อยเอาแต่เสียงเข้าเฉย เจ้านี่ไม่ไม่หาไม่เจอหรอกดูดิว่าก่อนตัดหลังตัดเป็นไงบ้าง
สวยค่ะ สวยต้องพามาเรื่อยๆแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ดูยังไงว่าดูยังไงว่ามันสวยมันต่างยังไง
ก็ ดูหัวไม่แบน
เดี๋ยวดูหัวทุยขึ้นไหม
หัวทุยขึ้น อายุลดลง
อายุลดลง
ใช่ตอนนี้เหลือสามสิบห้าแล้ว
เหลือสามห้าแล้ว
ตอนมาห้าเก้า
ตอนมาห้าสิบเก้าชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะช่างใหญ่จะตัดผมก็ช่างใหญ่สำรองจองคิวมาสิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นคิวละหนึ่งชั่วโมงศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่และศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า เก้าร้านตั้งอยู่ปากซอย พหลโยธินห้าสิบสองเขตสายไหมกทมนะ ข้างโรงรับจำนำสะพานใหม่ตรงข้ามตลาดยิ่งเจริญ นะครับถ้านั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส มาลงที่สถานีสะพานใหม่ออกประตูสี่นะ ถ้าออกประตูสามอ่ะไปตลาดยิ่งเจริญนู่นนะ
มาเลยค่ะ มาเลยค่ะสวยจริง
<laughs> ก็
สวยจริงเด็กจริง
เด็กจริง ชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ที่อนุญาตถ่ายคลิปวิดีโอกลับไปดูตัวเองนะสบายใจแล้ว เผื่อได้เอาไปให้ช่างประจำได้ซอยนะ